ภาพ ปูนะคะ ปูกับสุนัข เจ้าภูจันทร์ <laughs> กำลังอยากกินปูปูก็ชูก้ามใหญ่เลยค่ะ ปูจะชูก้ามใส่ สุนัขภูจันทร์เดี๋ยวแม่ไผ่จะช่วยเหลือปูก่อนนะคะ จะปล่อยให้ปู ถอยไปถอยไปอย่ากินเขาลูกถอยไป ภูจันทร์สตีฟถอยไปถอยไปอย่ากินปู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายไผ่หาไม้มาเขี่ยปูลงในคลองก่อนนะคะ ไม่รู้นะว่าสุนัขจะกินเขาได้เปล่า โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากินเขาถอยไปลูก แม่ไผ่ช่วยเหลือปูก่อนนะคะ อึ๊บอ่ะไอปูลงคลองไป อ่ะอ่ะลงไปลูกนี่นะคะ สงสารเขา ให้เขาไต่ลงคลองไป น่าจะมาจาก ที่ข้างๆชาวชาวบ้านมั้งคะ อืมอืม เอาลงไปลูกลงไปลงไป อ่าลงแล้วนะคะลงไปอยู่ในคลองเรียบร้อยแล้วค่ะช่วยสำเร็จละโอเค